รวยแม่นบ่ เอาเงินมายืมแหน่ มีหลายปานใด เทิงเงินเทิงทองน่ะ เอามายืมแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ยูเคอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้มาอีกแล้ว มีเรื่องมาเว้ามามอย มาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเป็นบ่คะ เป็นอิหยังวะติ คนเฮาถ้าเฮามีความสุข เฮาก็อยากโพสต์สิ่งดีๆลงในโลกออนไลน์แม่นบ่คะ อยากให้เพื่อนๆเฮาที่อยู่ในโลกออนไลน์เห็นว่า เออ เฮามีความสุข แต่ว่ามันก็สิมีคนอีกประเภทหนึ่ง ประเภทที่ว่าเห็นความเห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้เด้อพี่น้องคะ มีเด้อค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นว่าบ่มี มาจิกกัดเฮาเด้อพี่น้องคะ คันเฮาโพสต์ซุมื้อนี้บอกเลยเด้อค่ะพี่น้อง อย่าเด้อค่ะ อย่าโพสต์เรื่องเงินเรื่องทอง เจ้ามีทรัพย์สิน เจ้ามีอิหยัง เจ้าบ่ต้องโพสต์ลงเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและจะไม่เป็นภัย และจะไม่เป็นภัยให้ตัวเองด้วยค่ะพี่น้องคะ ชีวิตอยู่หม่องๆแม่งๆไปค่ะพี่น้อง มีบ่มีก็บ่ต้องไปบอกคนอื่นว่าติ แม่นบ่ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นประเด็น ประเด็นที่อยากมาเว้า อันที่เกิดขึ้นด้วย ที่เกิดขึ้นกับตัวเองแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ อันมีคนมายืม ซุมื้อนี้คันมีผู้ใดส่งข้อความมาจะบ่ค่อยอยากเปิดอ่านเด้อพี่น้อง ในทางโลกออนไลน์จะบ่ค่อยอยากเปิดอ่าน เพราะว่าเป็นหยังว่าติ คันเปิดอ่านไปปึ๊บ ส่วนมากข้อความที่ส่งมาหาเฮาเนี่ยจะส่งมาแต่ แต่ยืมเงินนั่นน่ะพี่น้องคะ นั่น เวลาเฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิมีเสียง ก็สิมีเสียงอันมารบกวนเฮา สิมาเฮ็ดให้เฮาแบบว่า ให้เฮาลืม ให้เฮาสะดุดว่าตอนนี้เฮาเว้าถึงใด แม่นบ่คะ นี่แหละค่ะพ่อใหญ่ค่ะ นี่ล่ะแม่สมศรีก็กำลังนั่งเว้า เพิ่นก็สิมาอยากมีส่วนร่วมมาคุยมาหยัง เมื่อกี้เว้าฮอดใดก็สิลืมหมดเด้อพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิต ชีวิตจริงในต่างแดนก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อ่า เว้าถึงว่ามีคนส่งข้อความมาแม่นบ่ค่ะ จะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ที่ดีที่สุด <laughs> และดีบ่ดีก็ว่ากันไปเนาะค่ะ อยู่ในทางโลกออนไลน์ ถ้าเขาส่งมาถามสารทุกข์สุขดิบเฮาจั่งซั้นก็ว่าดีกันไป แต่ว่าคันส่งมา <laughs> ส่งมายืมเงินเฮานี่ เฮาก็ เฮาก็บ่อยากค่อยอยากเปิดไปอ่านเดะค่ะ คันเฮาบ่เปิดไปอ่านก็สิว่าเฮาเสียมารยาท เห็นแล้วไม่เปิดไปอ่านในข้อความแชตแม่นบ่ค่ะพี่น้อง โดนหลายเด้อค่ะพี่น้อง บางคนก็ส่งมาแบบว่าขอ ขอเฮาแบบว่าซึ่งๆหน้าเลยก็มี โดยที่เฮาบ่รู้จักกัน ก็แค่เป็นเพื่อนกันใน ในทางโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ ส่งมาแบบว่า เออ บ่มีเงินซื้อ บ่มีเงินซื้อแพมเพิร์สให้ลูกพะนะ ว่าจั่งซั้นเด้อพี่น้อง เฮาก็อยากจะช่วยเหลืออยู่ แต่เฮาก็ แต่เราก็บ่รู้ว่าคันเราช่วยเหลือไปครั้งแรก เขาก็ต้องมีครั้งต่อๆไปแม่นบ่คะถ้าเรายืมจมูกคนอื่นหายใจ เราก็ต้องยืมเขาอยู่เรื่อยๆแบบนี้เสมอไปเด้พี่น้องคะเราต้องยืนด้วยขาของตัวเองเด้อพี่น้องคะนี่แหละค่ะคันเปิดอ่านเด้อค่ะ เปิดอ่านปึ๊บ เอ้า มีการ เขาเอิ้นว่าจั่งใดมีการบอกเราว่า ขอพันหนึ่งเราบอกว่าเราบ่มี ลดลงมาห้าร้อยได้บ่เอ้าเราก็บอกว่าเราบ่มีคือกัน จั่งซั้นสองร้อยหรือสามร้อยได้บ่ลดลงมาเรื่อยๆ คือแบบว่าจะเอาให้ได้เด้อพี่น้อง จะเอาให้ได้เราก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ายเบี่ยงยากนะพี่น้องคะแบบบ่รู้ว่าจะใช้คำเว้าจั่งใดบางทีก็เปิดอ่านไปก็อ่านไปซื่อก็บ่ตอบก็มี มีการว่าเปิดอ่านแล้วก็อ่านแล้วบ่ตอบ มีการมีการส่งข้อความมาว่าเราอีกเดะพี่น้องคะขนาดว่าเจ้าเป็นคน <laughs> ส่งข้อความมายืมมายืมเราเดะมายืมเราเดะแล้วเราอ่านแล้วเราบ่ตอบข้อความ เอ้าเราผิดอีกต่างหากเดะพี่น้องคะเอ้าแบบนี้ก็มีเดะพี่น้องมันเฮ็ดให้เราบางทีก็เสียสุขภาพจิตไปเลยบ่อยากบ่อยากจะ เหมือนแบบว่าบ่อยากจะเห็นข้อความนั้น แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ในทางที่ว่าเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นน่ะพี่น้องก็ยังเก็บเขาไว้เราก็บ่อยากบล็อกเขาบ่ก็ยังแบบว่าเอออยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่บางทีก็เราก็ตอบยากเราก็บ่ายเบี่ยงยากจั่งซี้บ่รู้ว่าคนอื่นที่เจอแบบแม่สมศรีนี่จะจะแก้ไขสถานการณ์แบบใดเด้อค่ะพี่น้องหลายเด้อค่ะซุมื้อนี้ส่งข้อความมายืมเงินเราเห็นเนี่ยคันเราว่าเออเราโพสต์ไปเที่ยวไปหม้องนั้นหม้องนี้โพสต์เรื่องรูปเรื่องกินอาหารเรื่องอ่าอยู่อยู่ดีกินดีนี่บ่ได้เดะพี่น้องคะเพราะว่าบางคนเขาบ่ได้เขาบ่ได้คิดแบบแบบที่เราคิดก็มีเดะค่ะ เขาคิดเป็นบ่อยากจะไปพาดพิงอิหยังซี้เนาะเพราะว่าบางเราไม่รู้เนาะร้อยพ่อพันแม่เนาะเราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้นะคะพี่น้องคะซุมื้อนี้เราก็อยู่แบบหม่องๆหม่องแม่งของเราแหละค่ะ อยู่แบบว่าอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวนั่นน่ะค่ะพี่น้องคะใครไม่ชอบเราก็เรื่องของเขาว่าติเราไม่ได้มาเดือดเราไม่ได้ไปเดือดร้อนในในส่วนที่เขาไม่ชอบเราก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องคะขออย่างเดียว อย่า อย่าส่งข้อความแชตมายืมเงินเราก็พอแม่นบ่ค่ะ อันนี่แหละค่ะ สิ่งที่อยากมาเว้ามาบอก อยากจะมาใช้พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองที่จะระบายออกไปเนาะได้เว้าได้ได้เว้าได้คุยแล้วมันเฮ็ดให้เราสบายใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตเมืองนอกเมืองนาก็บ่แม่นว่าจะสุขสบายเสมอไป และก็ใช่ว่าจะมีความทุกข์ตลอดเวลาเสมอไป มันก็มีชีวิตก็ขึ้นๆลงๆเนาะพี่น้องค่ะ ชีวิตก็ขึ้นๆลงๆสู้กันไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่ท้อแท้หรือว่าเจอสถานการณ์ที่แม่สมศรีเจออยู่ในขณะนี้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ อ่า สิ่งที่ดีๆก็จะตามเข้ามาในชีวิตของเราใช่ไหมคะ ก็อยากมาบอกมาบอกเนาะว่าเออถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะแก้ไขปัญหาแบบไหนบัดติแม่สมศรีบางที่ก็บ่อยากจะเปิด บอกบ่อยากจะเปิดข้อความแชทอ่านเลยก็มีบางที บางทีก็เห็นอยู่ค่ะพี่น้องบ่ตอบเลยก็เป็นดีที่สุดแม่นบ่คะเพราะเราก็บ่รู้เนาะว่าอ่าเราคุยกับเขาไปแล้ว อ่า <laughs> เขาจะคิดคือเราบ่เขาจะมาว่าเราลับหลังจั่งซี้บ่เราก็คิดไปจั่งซั้นเดะพี่น้องคะ โอ๊ยซุมื้อนี้ใช้ชีวิตยากเนาะพี่น้องคะเจอ เจอหลายๆท่าน เจอหลายๆคนมาใน มาในคาบที่ว่าเออเราเป็นเพื่อนกันมาหลายสิบปี แต่ว่า แต่ว่ามีเดะพี่น้องแบบว่าส่งข้อความมาคันเราบอกว่าบ่มีรู้บ่ว่าคำเว้าที่เขาตอบเรา เขาบอกว่าบ่มีก็ขอให้บ่มีอีหลีเด้อพะนะจั่งซี้ก็มีแหมพี่น้องสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดเอ้าข้อยอ่านแล้วข้อยก็ขำขำแล้วมีการแบบว่าเอ้า มีการแบบว่าคันเราถามว่า เหมือนแบบว่าเราเว้าที่เล่นที่จริงกับเขาเอ้า จะเอาคันเราถามว่าจะเอาเท่าใดก็มีได้แบบว่าเอ้าก็บอกไปแล้วเดะว่าเอาเท่าใดเป็นหยังคือนานโอนมาให้แท้เบิ่งเด้อพี่น้องคะมาขู่เข็ญเด้พี่น้องคะขนาดว่าเรายังบ่ทันได้เรายังบ่ทันได้โอนเด้พี่น้องคะคันเราโอนไปแล้วคันเราถามเอาคืนเด้พี่น้องคะแม่นบ่คะเพราะว่ามันเคยมีมันเคยมีบทเรียนราคาแพงให้เราอยู่แล้วนั่นน่ะพี่น้องคะเราก็เลยบ่อยากจะไปตกอยู่ในสถานะที่ว่า <laughs> เป็นเจ้าหนี้ทวงหนี้แม่นบ่คะเดี๋ยวสิว่าเราหน้าเลือดจั่งซั้นจั่งซี้เราก็บ่อยาก เราก็บ่อยากไปตกอยู่ในสถานการณ์จั่งซั้นเนาะพี่น้องคะก็อยากมาเว้ามาบอกนี่แหละค่ะอยากจะมาเป็น อยากจะมาถ่ายทอด อยากจะมาถ่ายทอดออกไปว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะแก้ไขสถานการณ์เบื้องหน้าเบื้องลึก <laughs> หรือว่า จะแก้สถานการณ์ ให้เราเดินไปต่อข้างหน้าโดยที่เรายังมีมิตรไมตรีต่อกันแบบไหนบัดติแต่มันก็ยากเด้อพี่น้องคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปจากแม่สมศรีด้วยนะคะถ้าใช้คำพูดพลาดพลั้งหรือว่า ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอาจจะพูดวกวนไปวนมานิดนึงเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกไม่ต้องก็ ให้อภัยแม่สมศรีด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ พระพุทธเจ้าคุ้มครองทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ